สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยกะเอ๋ Channel นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่อง PTTOR ระดมเงินทุนเราไปทำอะไรบ้าง และเราสามารถซื้อ IPO ได้จากที่ไหนบ้างนะครับสำหรับหุ้น PTTOR นะครับเป็นหุ้นที่นักลงทุนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเป็นประเด็นสำคัญหลักคือระดมทุนไปแล้วทางบริษัทจะนำเงินไปทำอะไรบ้างวันนี้ปุ้ยจะมาพูดให้ฟังนะครับสำหรับบริษัท PTTOR นะครับคาดว่าจะได้เงินครั้งนี้ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ถึง ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้า ล้านบาทนะครับโดยราคา IPO อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับธุรกิจน้ำมันนะครับใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาทกับการขยายสถานีน้ำมัน พี ที ที Station เพิ่มเป็นศูนย์บริการยานยนต์ เอฟ ไอ ที Auto ธุรกิจถังก๊าซหุงต้มการสร้างโรงงานผลิตถังก๊าซหุงต้มแห่งใหม่นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องที่สามนะครับ PTTOR จะนำเงินประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทกับการขยายเครือข่ายร้านค้าปลีกเช่นคาเฟ่อเมซอน สี่ร้อยสิบแปด แห่งต่อปีนะครับแล้วก็ขยายสาขาร้านอาหารเท็กซัสชิคเก้น ยี่สิบ แห่งต่อปีนะครับแล้วก็ฮั่วเซ็งฮ่งติ่มซำ สิบเก้า แห่งต่อปีนะครับแล้วก็สี่นะครับธุรกิจคลังเก็บสินค้าศูนย์กระจายสินค้าใช้เงินประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วก็ห้านะครับเรื่องที่ห้าธุรกิจต่างประเทศใช้เงินประมาณ ห้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทบริษัทมีแผนจะเปิดสถานีน้ำมันแห่งใหม่ ในต่างประเทศจำนวน หกสิบสี่ แห่งต่อปีนะครับ และยังมีแผนขยายเครือข่ายร้านค้าปลีกไปยังต่างประเทศอีกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่หกนะครับบริษัท PTTOR จะนำเงินทุนหมุนเวียนชำระคืนเงินกู้และอื่นๆนะครับใช้เงินประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง แปดพันสามร้อยเก้า ล้านบาทเพื่อใช้เป็นเงินหมุนเวียนภายในบริษัทชำระเงินกู้ลงทุนต่างๆนะครับและนี่ก็เป็นสาระสำคัญนะครับที่บริษัท PTTOR นะครับระดมเงินทุนไปลงทุนในธุรกิจของเขานั่นเองนะครับสำหรับหุ้น IPO ของ PTTOR นะครับเราสามารถติดต่อซื้อได้ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถึงเวลาเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งสามารถจองได้กับธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับ สำหรับแต่ละธนาคารนะครับก็จะมีวิธีการจองแบบออนไลน์อยู่นะครับสำหรับใครที่เปิดบัญชีซื้อหุ้นกับโบรกเกอร์ไหนก็สามารถจองได้กับทั้งสามโบรกเกอร์ได้เลยนะครับสำหรับปุ้ยไก่ Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ